สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟาดแรงทำไมโลกแคบ ทำไมโลกแคบจัง กระติ๊บฟาดแรง หลังโดนแซะ เป็นดาราอะไรมันก็ง่าย ทำเอาดาราสาวกระติ๊บชวันกรถึงกับออกมาโต้กลับทันที ที่ได้เห็นข้อความที่ชาวเน็ตเข้ามาแซะ โดยเธอฟาดแรงถามกลับทำไมโลกแคบจัง พร้อมอธิบายด้วยว่า เป็นดาราก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพิ่งจะคว้ารางวัลศักดิ์ในเวทีประกวดแรกมาหมาดๆสำหรับดาราสาวกระติ๊บชวันกร ซึ่งเธอทุ่มเทและตั้งใจฝึกฝน อยากทำอาชีพช่างสักมานาน ได้รับทั้งคำชม และทั้งคำดูถูก จนนำมาพัฒนาฝีมือ แต่แล้วกลับเจอคอมเมนต์ชาวเน็ตที่มาแซะทำนองว่า เป็นดาราทำอะไรมันก็ง่าย โดยชาวเน็ตระบุข้อความว่า เป็นดาราอะไรมันก็ง่าย สังคมให้การยอมรับแบบไม่ง่าย คุณลองไม่มีชื่อเสียงแบบผมสิครับ มันคงจะไม่ง่ายแบบนี้แน่นอน ผมไม่ได้อะไรนะ ผมก็เดินเส้นทางช่างสักเหมือนกัน แต่มันไม่มีอะไรง่าย ทุกอย่าง ถ้าคุณยิ่งเป็นคนธรรมดา ไม่มีใครรู้จัก โตช้าแน่นอนครับ ผมพูดตรงๆ ใครจะแย้งอะไรก็แย้งได้ แต่ขอแบบปัญญาชนนะครับ ผมเห็นช่างสักฝีมือดีกว่าคุณเยอะแยะ แต่ไม่มีกล้องไปยืนจ่อหน้าเขาให้สังคมรับรู้ ก็แค่นั้นครับ งานนี้กระติ๊บไม่ทนขอฟาดกลับโดยโพสต์ว่า กว่าจะเป็นดาราก็ไม่ได้ง่าย กว่าจะมาเป็นช่างสักก็ยิ่งไม่ง่าย ทำไมโลกแคบจัง ติ๊บเริ่มจากเป็นดารา ละครเรื่องแรกซิทคอมหลังข่าวเที่ยง ค่าตัวตอนละ 3,000 กว่า จะถ่ายครบตอนไปไม่รู้กี่ครั้ง ไม่คุ้มค่ารถด้วยซ้ำ นักแสดงการแข่งขันสูงมากๆ สมหวัง ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ไม่เคยเห็นนักแสดงคนไหน ไปเม้นอิดกัน 555 เป็นนักแสดงถ้าไม่เรียนรู้ skill เพิ่มเติม มันก็ไม่พัฒนา ช่างสักก็เช่นกัน เก็บคำคอยดูถูก อิจฉาคนอื่น เป็นไฟในการพัฒนาตัวเองดีกว่า ไม่ร้องนะ เพราะติ๊บก็เรียนวาดรูปมา 20 ปีละ กว่าจะมาวันนี้ก็ขยันขยันหน่อยนะคะ พร้อมทั้งยังระบุข้อความใต้ภาพอีกด้วยว่า Beauty Privilege มันอาจจะมีอยู่จริงหรือไม่จริงไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ติ๊บมีวันนี้ไม่ใช่เพราะมันแน่ๆ ด้านแฟนๆ แห่เข้าไปชื่นชมสาวกระติ๊บเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ